ตั้งค่าเลยแป๊บหนึ่ง โอเค พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย จะมาเอาชีวิตรอดกันนะ ขอไม่พูดมากทำเพลงอะไรแล้ว ขออยากไปตัดไม้ก่อนเลยกันเนาะ โอเค ก็ตัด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  โอ้ตัดเงาตัดนานโคตรนาน กว่าจะ หักแต่ต้น ลำบากเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวขออยากตัดช่วงนี้ก่อนเลยกันเนาะ และทุกท่าน ที่ตัดไม้เยอะ มา ไปเลยว่าจะค้าไปใช่ไหมครับถูกต้อง จับขวานตัดไม้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปแกะก็ตัดตัว อุ้ยเหี้ยอะไรวะ อ๋อเป็นต้นไม้ค่ะ ไม่นะ เดี๋ยว ไม่ได้ต้องมาดี ต้องไป ที่ว่าวันนี้ไม่รู้เจออะไรกันบ้างนะไม่เจอเพราะเราไม่ได้อยู่มัน เราจะก้อนหนังมาใส่เดียวก็ลงมา ลงไปลงไปทำที่อะไร แล้วคนเดียวไม่มีอะไรเลย ไม่ได้จับยาก ไปสร้างบ้าน มา พอจะไปอ่ะ เอากระจุกโอ้โหทุกคนดูดิ วัวไปได้ เออได้จริงไปก่อน จะเอโอ้เจอแกะสองตัวที่กูเห็น ใครจะเก็บมั่งที่เห็นแกะขยายตัวได้ บอกเลยจ้าฉันไม่ตามไม่ได้เกะ มันแกะ โอ้เจอแกะสองตัวทีนี้ขายตัวนึงหาเจอแล้ว ไง เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยฉันเจอนี่อ่ะ ฉันเจออ้อยอ้อยอ้อยไป นี่ เฮ้ยใครดีแจ้มา อ๋อปิกาเลเฮียตรงนี้ ที่ขอปักที่นี่เป็นที่ราบไปก่อนกันดูสิมันกำลังจะมืดแล้วเนี่ย เอาเนี่ยเอาเตาเผามาด้วย นี่ ครับพี่น้องครับพี่มอน มา เดี๋ยวเตียงแล้ว ทำไม่ได้เพื่ออยู่รอดก่อนแล้วกัน มันจะข้ามเลยเนี่ยฉันมาตัดไม้ยืดทำไมวะโอ้ เสียง เฮ้ย เฮีย ตาย โอ้ยเชี่ย ตาย โอ้ย โอเค ฉันเจอพื้นที่สร้างบ้านแล้วล่ะตรงนี้ โอ้โห ป่าดงดิบชัดๆฉันเจอแล้วตรงนี้แหละเหมาะเป็นที่สร้างบ้านของเรา โอ้โห โอเคคนก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ขอลาให้ภาพของฉันได้ที่ตั้งบ้านแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายคลิปนี้ขอลาไปก่อน